สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เราจะมาทำหัวข้อแรนดอมถ้ารู้ว่าคุณยังรอเขาจะกลับมาไหมเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่และสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจ สามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เอาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ดอมนะคะ ถ้ารู้ว่าคุณยังรอเขาจะกลับมาไหมธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เดี๋ยวกวางขอแนะนำก่อนนะว่าเพื่อนๆดูลัคนาเป็นหลักแล้วก็ดูราศีประกอบได้นะ ราศีประกอบที่เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆจะยึดโยงแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้เหมือนกันนะคะ มาค่ะเรามาเปิดไพ่กัน หัวข้อถ้ารู้ว่าคุณยังรอเขาจะกลับมาหาคุณไหมธาตุดิน กวางจะขอเช็คเป็นความรู้สึกของเขาก่อนนะว่าเขาคิดและรู้สึกว่าคุณยังรอเขาอยู่ไหมอ่ะเขาคิดว่าคุณยังรอเขาอยู่ไหมธาตุดิน เขาคิดว่าคุณยังรอเขาอยู่ไหม ห้าไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้า 8เหรียญ เขาคิดว่าคุณยังรออยู่ไหม เขาคิดว่าคุณยังรออยู่ไหม มีไพ่3ดาบด้วย แล้วก็มีไพ่6ดาบ เขาก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะรอเขาอะไรขนาดนั้นนะ มันเป็นไพ่ของการเดินออก เป็นไพ่ของ ความเสียใจ คือมันมีไพ่ของความเจ็บปวดอะ เขาอาจจะมองว่า คุณเจ็บจนคุณไม่รอเขาแล้วหรือเปล่า แต่ก็ยังมีการส่องการ ดูความเคลื่อนไหวของธาตุดินอยู่นะว่าตอนนี้คุณโอเคไหม คุณสบายดีไหม คุณเยียวยาหัวใจตัวเองได้ดีขึ้นแล้วหรือยัง ยังไงก็ยังมีการส่อง การรอว่าเขาคิดว่าคุณรอไหมเหรอ เหมือนเขา คิดว่าตอนนี้คุณกำลังเจ็บปวดอยู่ไหม และเหมือนกับเขาไม่อยากเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณยังเจ็บกับเขาอยู่อะค่ะ เหมือนเขาก็รอจังหวะ รอให้เวลามันผ่านไป รอให้อะไรอะไรมันถูกเยียวยาเสียก่อน แล้วเขาก็มีเหตุผลบางอย่างที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ เขาคงไม่ได้คิดว่าคุณจะรออะไรเขาหรอกนะ เหมือนเขาปล่อยให้คุณเยียวยาตัวเองไปก่อนอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูไพ่7ดาบหน่อย มันยังเป็นไพ่ของการส่องอยู่นะ7ดาบ High Priestess 6เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กถ้วย ยังมีใจให้อยู่ เขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะยังมีใจให้เขาอยู่หรือเปล่า หรือตัวเขาก็ยังมีใจให้คุณ ถึงแม้ว่าอนาคตจะไม่รู้หรอกนะว่าความสัมพันธ์มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม แต่ณขณะเนี้ยเวลาเนี้ยวันเนี้ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่างค้างคาแล้วเรายังไม่ได้เคลียร์กัน อาจจะเป็นเรื่องเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ เรายังไม่ได้คำตอบซึ่งกันและกัน ในความสัมพันธ์ที่มันอาจจะต้องแยกย้ายกันไปในวันนั้นน่ะ มันเป็นไพ่ชุดของความเสียใจอะธาตุดิน มันมีความเจ็บปวดหรือเขาทำอะไรให้คุณเจ็บปวด หรือเราทั้งสองฝ่ายเจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่ นะคะ แล้วมันก็ยังมีการส่องกันอยู่ ไม่คุณส่องเขา เขาก็ยังส่องคุณแหละ หรือต่างคนต่างส่องกันในช่วงเวลาหนึ่งหรือเปล่า ก่อนที่จะเฟดกันออกไปแล้วก็ ค่อยๆไม่ส่องกันอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเขายังส่องคุณอยู่ไหมธาตุดิน เขาส่องคุณหรือคุณไปส่องเขาคะ มาดูซิว่าเขายังส่องคุณอยู่ไหม เขายังส่องคุณอยู่ไหมธาตุดิน สามเหรียญ อ่ะแน่นอน มาส่องแน่นอน สามเหรียญ Emperor นะคะ ยังมีการรับรู้เกี่ยวกับคุณอยู่นะ 8ดาบนะคะ แต่เขาจะเข้ามาส่องเงียบๆนะ แบบไม่เปิดเผยตัวตน อาจจะเอา account อื่นเข้ามาส่องคุณนะคะ เผลอๆตัวธาตุดินเองคุณอาจจะบล็อกเขาไปไหม เขาก็เลยอาจจะมาส่องคุณไม่ได้ โดยการที่เขาจะต้องระบุตัวตนใน account หนึ่งอะ แต่กวางมองว่ายังไงก็มีการส่องแน่นอน แต่เขาจะไม่ทำอะไรผลีผลามอะ หรือไม่ทำอะไร บอกให้ธาตุดินรู้ว่าเขายังเข้ามาติดตามหรือเข้ามารับรู้ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวคุณอยู่นะ ยังส่องอยู่ค่ะ และตัวธาตุดินล่ะคุณไปส่องเขาหรือเปล่า มาดูซิว่าคุณเองอะไปส่องเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ มี3ไม้เท้า 3ไม้เท้ามาเดทนะคะ ช่วงเวลาหนึ่งเคยไปส่องเขาอยู่บ่อยๆป่ะ 7ไม้เท้า แต่ พอผ่านช่วงนั้นมาคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องไปรับรู้เกี่ยวกับเขาอะ เป็นไพ่ Tower มาเลย แล้วคุณก็ไม่ได้อยากรับรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาแล้วอะ ตัวธาตุดินคุณอาจจะไม่ได้ไปส่องเขาถี่ๆเหมือนที่เขาเข้ามาส่องคุณหรอก อาจจะมีเข้าไปส่องบ้างนะตัวคุณเองอะ แต่มันเป็นการส่องแบบไม่บ่อยอะ มันเป็นการส่องที่คุณอยากรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาเท่านั้นเอง พอคุณรู้แล้วคุณก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะกลับไปส่อง เขาอีกอะค่ะ เหมือนถ้าเรารับรู้ คือเราอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวที่เราอยากรับรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขา ก็เข้าไปส่องในช่วงเวลานั้นๆน่ะ แต่อาจจะไม่ได้ถี่เหมือนกับเขานะคะ คุณไม่ได้แบบรู้สึกว่าคุณต้องพยายามไปสร้าง account ใหม่เพื่อไปส่องเขาไม่ขนาดนั้นน่ะ แต่เขาน่าจะเป็นลักษณะแบบ เหมือนพยายามจะเข้ามาส่องแต่ส่องไม่ได้อย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณเหมือนคุณล็อกโปรไฟล์ไหม อ่ะ อันนี้พูดเปรียบเปรยให้ฟัง หรือไม่คุณก็บล็อกเขาไปอ่ะ จนเขาต้องแบบใช้ความพยายาม หรือหาหนทางดิ้นรนน่ะ เพื่อที่จะมารับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตัวคุณเองอะค่ะ มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับธาตุดินคะ เขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน ราชาไม้นะ อัศวินไม้ รู้สึกยังไงหรอ Wheel of Fortune เขาก็ยังมีใจมีความรู้สึกให้ธาตุดินอยู่นะ เขายังตัดคุณได้ไม่หมดอะ มีไพ่ของความรัก มีไพ่ของการขอโอกาส The Sun ยังรู้สึกดีกับคุณมากๆ มันเหมือนความดีมันชัดอะ มันอยู่ในใจเขาชัดมากๆเลยนะคะ แสดงว่าเขายังรักคุณอยู่ แต่ว่ามันเป็นความรักที่เหมือนคุณเองอาจจะไม่ได้เปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาต้องการโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เขาเหมือนอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งไหมอะ หนึ่งถ้วยใบนี้คือไพ่หนึ่งเหรียญ เขารู้สึกว่าคุณให้ความมั่นคงกับเขาได้ หรือคุณน่ะอยู่ในช่วงชีวิตที่เขายากลำบากอะ แล้วเขาอาจจะได้รับการ support หรือการช่วยเหลือจากธาตุดินไหมนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณอาจจะมีประโยชน์หรือมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างในด้านนี้สำหรับเขา มาดูซิว่า เวลาที่เขาคิดถึงเราอะ เขาคิดถึงเราเรื่องอะไรคะธาตุดิน เวลาที่เขาคิดถึงเรา เขาคิดถึงเราเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะธาตุดิน มีไพ่ Empress นะ การดูแลการ take care อะ Chariot การพาเขาไปข้างหน้า Chariot 10ถ้วยความสุข การเป็นครอบครัว เป้าหมาย ความคาดหวังในชีวิตอะ 4ถ้วย แสดงว่าเขาอะคาดหวังกับคุณมากๆเลยนะ 5ดาบ เขาเคยคาดหวังไปถึงการสร้างครอบครัว การเป็นครอบครัวชีวิตการแต่งงานอะไรอย่างนี้ไปเลยอะธาตุดิน แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณเองอาจจะไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกให้เขาได้ในบางช่วงเวลา แต่เหมือนเขาเรียกร้องคุณทุกช่วงเวลา แล้วถ้าช่วงไหนที่คุณไม่สามารถเติมเต็มบางอย่างให้เขาได้อะ มันก็จะเกิดความขัดแย้งความไม่พอใจนะคะ เหมือนเขาก็เป็นคนที่เอาแต่ใจเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าคุณไม่สามารถทำตามในแบบที่เขาต้องการได้อะ เขาก็อาจจะทำพฤติกรรมอะไรที่มันไม่น่ารักหรือเปล่า ทำให้เรารู้สึกเสียใจ ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ คือเขาจะ toxic ทันที แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้เขารู้สึกพึงพอใจได้อะ เขาก็จะใจดีกับคุณน่ะ ซึ่งบางทีธาตุดินคุณอาจจะคิดว่า การที่เขาทำพฤติกรรมแบบเนี้ย มันเหมือนเขาเอาแต่ตัวเขาเป็นหลักเปล่า เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลโดยที่แบบไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณเลยนะคะ ว่าบางช่วงเวลาคุณก็ไม่ได้พร้อมที่จะ support เขาขนาดนั้น มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้อะนะ เนี่ยเหมือนกับคุณดีกับเขามาเสมอนะเขารับรู้ได้เนี่ย Empress Chariot เนี่ยคุณอยู่ประคองชีวิตของเขาเนี่ย10ถ้วยทำให้เขามีความสุขนะคะแต่ทีเนี้ย4ถ้วยกับ5ดาบมันเข้ามา มันมาบอกว่าแต่ช่วงเวลาไหนที่คุณไม่สามารถเติมเต็มให้กับเขาได้อะเขาก็จะมีพฤติกรรมอะไรอีกอย่างหนึ่งอะที่อาจจะเป็นการกดดันหรืออาจจะเป็นการบังคับฝืนใจธาตุดินไหมอะขอดูไพ่5ดาบค่ะ เนี่ยเห็นไหม Devil เลยมันเป็นไพ่ของการผูกมัดการบังคับอะการกดดันพอเขาไม่ได้ดั่งใจนะคะเขาก็ หันหลังหนีเราอะ เออเหมือนเขาจะอยู่กับเราในช่วงเวลาที่ มีความสุขหรือช่วงเวลาที่คุณให้เขาได้ แต่ถ้าช่วงไหนที่คุณให้เขาไม่ได้อะหรือเขารู้ว่าคุณจะพาเขาไปไม่รอดแล้วอะหรือมันกำลังจะจมน้ำอะไรอย่างเงี้ย อะเขาก็อาจจะเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้น แล้วก็อาจจะปล่อยธาตุดินให้ธาตุดินเคว้งของธาตุดินไปก็คือหาทางว่ายน้ำขึ้นบกเองอย่างเงี้ยค่ะ มาดูสถานการณ์ธาตุดิน ตัวธาตุดินที่คุณมีต่อเขาเป็นยังไง ตัวธาตุดินเองอะ ตอนเนี้ยที่คุณมีต่อเขาเป็นยังไงคะ1ดาบ8ไม้เท้า ตัวธาตุดินที่มีต่อเขาเหรอ เด็กเหรียญ มีไพ่ของความเด็ดขาดนะคะ8ไม้เท้าการตัดสินใจที่ตัดสินใจเลยเพราะเกิดจากการทบทวนมานาน แล้วก็มีไพ่3ถ้วย3ถ้วยขยายมาได้ Temperance นะมันจะเป็นการลดสถานะหรือเปล่าธาตุดิน ถ้าคุณทั้งคู่นะยังเป็นความสัมพันธ์ที่กลับมาคุยกันได้อะ ธาตุดินอาจจะทำตัวปกติอะเหมือน ไม่ได้รู้สึกแบบโกรธแค้นเคืองคือคุณจะไม่แสดงอาการออกมาเนาะคุณจะเป็นคนนิ่งแล้วก็เก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจแต่เป็นคนฝังใจนะ <chuckles> เก็บทุกอย่างไว้ในใจนะคะแต่จะเป็นคนฝังใจแล้วก็อาจจะทำทุกอย่าง ปกติคุยได้อะไรได้แต่เรื่องของความสัมพันธ์เหรอมันน่าจะ กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อะ เพราะว่ามันมีความเด็ดขาดมันเป็นไพ่หนึ่งดาบอะแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่เกิดจากการตกตะกอนแล้วอะแล้วเวลาที่ธาตุดินตัดสินใจ ถ้าคุณได้ลงดาบไปแล้วถ้าตัดสินใจไปแล้วว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดนั้นได้อีกเลย นะคะถ้าช่วงเวลาที่คุณยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าตัดสินใจไปแล้วอะ คุณก็จะฟันดาบเลยว่า ถ้าดาบมันลงไปแล้วเนี่ย คือทุกอย่างมันก็ตามนั้นน่ะมันก็ขาดตามนั้นถึงแม้ว่าภายนอกคุณอาจจะแสดงอารมณ์ตามปกติของคุณนะ ซึ่งความน่ากลัวของธาตุดินก็จะเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้อะจะเป็นสิ่งที่ฝั่งตรงข้ามมองคุณไม่ออกเขาจะเห็นว่าคุณทำทุกอย่างเป็นปกติเป็นคนเดิมเป็นปกติแต่เขาคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วจริงๆหรอมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ กว่าเขาจะรู้ตัวนะคะว่าคุณไม่สามารถกลับไปได้อย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นฝ่ายคาดหวังกับคุณไปเรื่อยๆจนเขาเจ็บด้วยตัวเขาเองนั่นแหละ เขาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเปิดก่อนว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาธาตุดิน ธาตุดินค่ะคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขาเอ่ย คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ มีไพ่10เหรียญนะ10เหรียญ The Fool คุณรู้สึกยังไงกับเขา6ถ้วย มีไพ่5เหรียญนะคะ ความทรงจำดีๆที่มีต่อกันมันก็มีแต่ว่าความทรงจำดีๆตรงนั้นมันไม่ได้มีผลอะไรต่อใจคุณแล้วเปล่า คุณก็ยังจำได้นะเรื่องราวดีๆที่เขาทำกับเรามันก็มีเหมือนกันแต่ว่าคุณอาจจะทำอะไรไว้เยอะกว่าเขา นะคะทำเรื่องราวดีๆไว้เยอะกว่า แต่ว่ามันไม่สามารถมา balance หรือมากลบ ความเจ็บปวดของคุณได้อะ แล้วคุณรู้สึกว่าต่อให้มันขุดขึ้นมาพูดกันมากแค่ไหนนะ5เหรียญ Hermit มันคือสภาวะอารมณ์ที่ปล่อยวางคือสภาวะอารมณ์ที่ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอดีต คุณก็จะทิ้งเรื่องของอดีตเอาไว้ตรงนั้นนะคะแล้วคุณก็จะไม่ไปรู้สึกอะไรกับอดีตตรงนั้นอีกอะ มันเป็นเรื่องของความทรงจำใช่คุณจำได้ทุกอย่าง นะคะว่ามันมีทั้งช่วงเวลาดีๆมีช่วงเวลาของการเจ็บปวดแต่ อดีตไม่สามารถรื้อฟื้นให้คุณน่ะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ คนเราอะจะลืมคนเก่าได้หรือไม่ได้น่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ กับว่าเราจำอดีตได้ แค่ไหนทุกคนมันลืมใครไม่ได้หรอกแต่เพียงแค่ว่าเวลาที่เรานึกถึงอะหรือเวลาที่เราย้อนรำลึกอะ เราอะยังรู้สึกอยู่หรือเปล่า เท่านั้นเองนะคะมันตัดสินกันตรงนี้เราไม่ต้องถึงขนาดไปบล็อกไปอะไรอะมันไม่จำเป็นเลยต่อให้เราบล็อกเราก็หนีได้แค่กายอะแต่ใจเราหนีเปล่าล่ะก็ไม่ นะคะแต่ถ้า เราจะบล็อกหรือไม่บล็อกแต่ถ้าใจเราไม่ได้ไหวติงไม่ได้อะไรแล้วอะคือนั่นน่ะคือการ move on ที่แท้จริง บางคนเข้าใจผิดนะว่าการบล็อก บล็อกไปเสียอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการที่ทำให้เรา move on ได้ไม่ทุกอย่างอยู่ที่ใจล้วนๆมาดูกันต่อนะคะ มาดูซิว่า เขามีใจอยากจะกลับมาหาคุณแล้วถ้าเขากลับมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะเขามีใจอยากจะกลับมาหาคุณไหมแล้วถ้ากลับมาแล้วสถานการณ์จะเป็นยังไงคะ ราชินีดาบนะ Hangman นะเขามีใจอยากจะกลับมาหาคุณไหมอะ อัศวินถ้วย ราชินีเหรียญ 9ถ้วย เขามีใจอยากกลับมาหาคุณไหม แต่เขามีความเชื่อมั่นว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายกลับไปหาเขามากกว่านะ แม่หมอดมยาดมก่อน เขาอะมีความเชื่อนะคะว่าตัวคุณน่ะจะเป็นฝ่ายกลับไปหาเขามากกว่านะ เขาอาจจะเล่นกับเวลาเล่นกับความยาวนาน คือเวลาความยาวนานน่ะมันเล่นกับความรู้สึกของคนได้ไง ความเงียบเงี้ยมันเล่นกับความรู้สึก ทำให้คุณคาดเดาอะไรไม่ได้อะไรบลาบลาบลาประมาณนั้นน่ะ แล้วสุดท้ายอะเขาจะปล่อยให้เวลาเป็นตัว เร่งความรู้สึกให้ธาตุดินโหยหาเขาเอง เขาก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองว่าคุณก็รักเขาเหมือนกัน เขาอาจจะมองจากความทุ่มเทไหม เขาอาจจะมองว่า เขาอาจจะมีการมองมีความเชื่อนะว่ายิ่งทุ่มเทมากเท่าไหร่ ยิ่งรักมากเท่านั้น ใครก็ตามเป็นฝ่ายทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้ คนคนนั้นจะเป็นฝ่ายรักมากที่สุด แล้วเขาก็เชื่อแบบนั้นค่ะ นั้นเราลองมาดูซิว่าเขาจะเป็นฝ่ายทักเข้ามาหาธาตุดินก่อนไหมอะจะเป็นฝ่ายทักมาหาธาตุดินหรือหาทางมา หาคุณก่อนไหม มีไหม7ถ้วยเขาก็พิจารณาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเด็กดาบเนี่ยเขาสังเกตก่อนสังเกตหรือตามส่องคุณก่อนว่ายังไง อัศวินเหรียญ ราชาถ้วย เขาจะเป็นฝ่ายทักมาหาคุณก่อนไหมแล้วก็มีไพ่10ดาบเดี๋ยวขอไพ่10ดาบหน่อยเนาะ เขาคิดนะแต่เขายังไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ธาตุดิน10ดาบมีไพ่ Magician ใช่เขาคิดแต่เขาว่ายังไม่ทำอะไรตอนนี้ถ้าเขาจะทักมาก่อนเหรอเขาจะทักมาในรูปแบบของธุระ หรือ คุณกับเขาอาจจะยังมีความสัมพันธ์หรือมีธุระอะไรบางอย่างที่ยังต้องติดต่อกันหรือยังต้องเชื่อมโยงกันอยู่ แต่มันน่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้เขาเก็บเอาเรื่องธุระนั้นน่ะเอาไว้ เป็นตัวช่วยสุดท้ายอ่ะ มันเหมือนแบบว่าธุระเรื่องนั้นอาจจะเหตุผลอะไรไม่รู้นะเรื่องอะไรก็ได้ค่ะธาตุดิน เขาจะเก็บเอาไว้เป็นเรื่องสุดท้าย ที่จะเอาสิ่งนั้นน่ะมาช่วยเพื่อให้มีประเด็นมีเรื่องที่จะกลับมาคุยกับคุณ เนี่ยแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะยังไม่ใช่เร็วๆเขาจะไม่ทักมาตรงๆแบบคิดถึงนะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเขาสร้าง สิ่งที่มันค้างคาเอาไว้อยู่แล้วนะคะเพื่อที่จะเอาสิ่งที่ค้างคานั้นนะกลับมาเคลียร์กับคุณแล้วก็เข้าประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัว นี่ Magician คือการทักมาแบบมีชั้นเชิงนะคะเขาจะไม่เห็นตรง มาดูซิว่าในใจเขาลึกๆอ่ะเขายังรักคุณอยู่ไหมธาตุดินเรามาดูกันปะ แบบรักแบบไหนอะไรยังไงอะในใจลึกๆอ่ะเขายังมีคุณยังรักคุณอยู่ไหม ไพ่ Justice นะคะ The Moon Justice The Moon มีไพ่ Strength คือเขาเป็นคนนิสัยชอบควบคุมนะเนี่ย ดูจากไพ่เนี่ย 9 เหรียญเนี่ย รักไหม รักในแบบของเขา เขารักนะ เขารักในแบบที่ อาจจะคาดหวังกับเราเยอะ คือความคาดหวัง บางครั้งมันก็เป็นความเห็นแก่ตัวได้เหมือนกันนะ เอาจริงๆความคาดหวัง คนที่คาดหวังกับอีกฝ่ายหนึ่งอะ อีกคนคาดหวังอะ มันจะกลายเป็นคนที่ดูเห็นแก่ตัว เพราะว่า คนที่ถูกคาดหวังเหมือนจะต้องทำอะไรให้พอใจให้ถูกใจ อย่างเงี้ย มันเป็นความกดดันเนี่ย strength มันคือการควบคุมอยู่แล้วนะคะ เขาก็รัก เขาจะเรียกว่ารักยังไงดีวะ รักตัวเองอย่างเงี้ย เขาก็รักคุณนะธาตุดิน แต่เขารักตัวเขาเองมากกว่า อย่างงี้ไหม คือเราต้องพูดกันประมาณนี้เปล่า อะไรที่เป็นความสุขของเขา เขาอยากได้จากคุณ แต่เขาอาจจะมองข้าม หรืออาจจะนึกไม่ถึง หรืออาจจะไม่ได้เป็นการตั้งใจนึกถึงว่าคุณจะโอเคไหม แต่เขาก็จะเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งเนี่ย 9 เหรียญราชินีถ้วยนะคะ โอเค ฉะนั้นเรามาดูกันซิว่า สุดท้ายแล้วอะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายจะเป็นยังไงล่ะ ไพ่ Hierophant 6 ไม้เท้านะคะ 6 ไม้เท้า 7 เหรียญ เดี๋ยวจะต้องมีการติดต่อกันอีกแน่นอน อดีตจะมีอดีตกลับมานะธาตุดิน อดีตนี้จะกลับมานะ 1 ไม้เท้า แต่มันเป็นการกลับมาที่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นนะธาตุดิน มันรู้สึกแบบ ไม่ได้ดีใจอะไรขนาดนั้นอะ ไม่ได้ดีใจเลยด้วยซ้ำไป มันเป็นความเศร้า มันเป็นความเจ็บปวด นะคะ 5 ถ้วยไหนดูซิ 2 เหรียญ แล้วคุณต้องประคองอารมณ์ของตัวเองด้วยอะเนาะ แล้วก็มีไพ่ราชาดาบ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะประคอง ความรู้สึกของตัวเองไปได้ โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวกับเขา มันเป็นการพิสูจน์ใจของคุณด้วยนะ การที่แฟนเก่ากลับมา คนเก่ากลับมาเนี่ย กวางมองว่ามันเป็นการพิสูจน์ใจเราด้วย พิสูจน์ความรู้สึกของเราว่า เรายังมีอารมณ์หวั่นไหวอยู่ไหม เรายังแบบ มีความรู้สึกแบบอยากจะกลับไปตรงจุดนั้นไหม แล้วเราก็จะได้รู้ใจเราสักทีไง ธาตุดินว่า โอเค เรากับเขาเนี่ย มันไม่มีวันที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วใช่ไหม เราจะได้คำตอบเอง ก็คือไพ่อะบอกว่าเขาจะกลับมานะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมา แต่อย่างที่บอกไปอะ แต่เป็นการติดต่อแบบมีชั้นเชิง หรือมีเรื่องอะไรที่คุณสองคนยังต้องเคลียร์กันในประเด็นที่มันค้างคาอยู่ นะคะ โอเคนะ เรามาดูราศีที่เกี่ยวข้อง เห็นเป็นชาวพฤษภนะคะ เห็นเป็นชาวสิงห์ เห็นเป็นชาวตุล เห็นเป็นชาวกันย์ เห็นเป็นชาวธนู เห็นเป็นชาวมังกร กรกฎนะคะ มีชาวพิจิก มีชาวเมษนะคะ มีชาวมีนนะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย